อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้
ก็จะมารีวิวเก้าอี้นะ
เราจะมารีวิวอะไรเอ่ยนะครับ เราจะมารีวิวเก้าอี้นะครับ เก้าอี้พับนะครับ ดูนะครับที่มือผมนะ ขนาดเท่านี้เอง
เก้าอี้เก้าอี้พับ
นะครับ เล็กมากนะครับเป็นเก้าอี้พับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ
ส่วนตัวนั้นเป็นโต๊ะพับนะฮะ
อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย
กลางดู
นะครับ เป็นโต๊ะพับเหมือนกันนะครับ อ่ะไปมาดู นะครับ การ กางเก้าอี้ก่อนเลยนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆจับเวลาเลยนะครับ ผมใช้เวลากางเก้าอี้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ง่ายมากนะครับ การพับเก็บ พอเก็บแล้วเหลือกระเป๋านิดเดียวนะครับ ใครจะเชื่อว่าเป็นเก้าอี้นะครับ นะครับ เสร็จละใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ นะครับ กางขากางลายเสร็จละ ทีนี้เหลือผ้านะครับ ผ้าเก้าอี้นะครับ ใส่นะครับ มันจะเป็น มุมอยู่นะฮะสี่มุมนะครับ เพื่อนๆ ใส่ อันนี้ครั้งแรกครับจะยากหน่อยนะฮะ ยัดให้ตรงรูนะครับ ข้างล่างก็ใส่ให้ตรงนะครับ ไอ้ตรงตะข่ายนะครับ มันจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นไอ้ตัวผ้าที่ ทึบๆนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ ตะข่ายจะอยู่ข้างบนนะครับ นะโอ้โหเสร็จละ ครับ ถึงนาทีหรือเปล่าเพื่อนๆได้จับเวลาไหมนะครับ ลองนั่งดูนิดนึง นะครับ โอเคนะครับ สบายอ่ะนะ เก้าอี้ตัวนิดเดียว
อ่าเราก็กางเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาดู
นะครับ
เมื่อกี้กางไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นโต๊ะเล็กๆฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ ตรงนี้เป็นข้อต่อ โต๊ะเล็กๆไม่ถึงนาทีครับ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันโต๊ะพับกันต่อนะฮะ อ่า โต๊ะพับ กางคู่กันดิ นี่ครับเพิ่งแกะเลย เพิ่งสั่งมา
อ่าต่อไปเราก็จะมา กางเก้าอี้อ่าโต๊ะพับกันเนี่ยนะครับ เล็กเหมือนกันนะครับ เป็นแบบชุดเล็กๆนะครับสำหรับ สายมอเตอร์ไซค์นะครับ biker นะครับ ก็กางขาออกนะครับ วางคานนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ
นี่เป็นสแตนเลส
ลองเคาะดูเป้งเป้งเป้งนะฮะ
วางให้ถูกต้อง
จะมีร่องอยู่นะครับ ใส่ตรงตรงบาก ตรงโต๊ะนะครับ ตรงขาโต๊ะ แล้วก็วางปั๊บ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 เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้โห ไม่ถึงสามสิบวินะครับ โอ้โห เร็วมากนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็น
โอเค
พอตั้งคู่กันแล้ว
นะครับ
นะ สมส่วนครับ สมส่วน เหมาะสำหรับ ไบเกอร์เล็กๆ ยัดใส่กระเป๋าสีเหลืองได้สบายนะครับ เล็กๆฮะ พกพาง่ายสั้นๆเลย ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเหลืองผมได้สบาย โอเค
อ่า หลังจาก กางเสร็จนะครับ เก้าอี้นะครับ เราก็มาลองนั่งนะครับ มาชมบรรยากาศชิลๆนะครับ เออ มันนิ่มดีนะ มันไม่ เออ มันสบายหลังนะครับ มัน สามารถเท้าแขนได้นะ โต๊ะก็พอดีนะ ผมว่า แต่เราลืมเครื่องดื่มนะครับวันนี้ โอ้โห เสียดาย
ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชั่ง น้ำหนักดูนะฮะ อันแรกจะเป็นเก้าอี้ก่อนนะครับ เก้าอี้พับ เนี่ย เก้าอี้ ขนาดแค่นี้เองฮะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอพับเก็บแล้ว ในตัวคุณ เก้าขีดนะ เก้าขีด ต่อไป โต๊ะพับ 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 โต๊ะพับเจ็ดขีด ประมาณเจ็ดขีดครับ สองตัว เก้าอี้กับโต๊ะ รวมกันก็ หนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งกิโลเจ็ดขีดครับ ประมาณหนึ่งกิโลเจ็ดขีด สบายครับ ความกว้าง แจ๋วครับ
นะโอเคครับ รวมกันแล้วก็ไม่เท่าไหร่เองนะฮะ นี่ก็มาวัดดูความสูงข้างบนสูงสุด ห้าสิบ เมตร เอ่อ ห้าสิบ เซนนะครับ ความกว้างก็ประมาณ สามสิบ เซน โต๊ะล่ะ โต๊ะก็สูงประมาณ ยี่สิบเก้า เซนนะครับ กว้างก็ เท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยาว สี่สิบ นะครับ นะครับ โอ้ ดูมองดูแล้วมันก็โอเคฮะ แบบย่อขาย่ออะไรได้พอดี ต่อไปเราก็มาเก็บกันนะครับ เก็บก็ใช้เวลาไม่ยากนะครับ เก็บเก็บเก็บ ดึงออกใส่ซองนะครับ เรียบร้อย เก้าอี้ก็ถอดผ้าออก นะครับ ถอดผ้าพับ ขาดึงดึงดึงตรงข้อต่อมันนะครับม้วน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  นะครับ ง่ายอ่ะผมว่าง่าย เพื่อนๆขับรถไปไกลๆนะครับได้เก้าอี้ตัวนี้สบายเลยพกพาง่ายนะครับ โอ้แจ๋วเลย แนะนำครับ สุดยอดครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมี อาตมารีวิวอะไรไอเทมอะไรนะครับเพื่อนๆฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับ Let_go Camping The NOD Channel นะครับขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เพื่อนๆไปแล้วครับบ๊ายบาย